สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆพับดอกบัวซ่อนกลิ่นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีพับก็ตัดริบบิ้นมา2เซตนะคะ สีขาวทำข้างในค่ะ ใช้ริบบิ้นแข็งเพราะว่าโครงเขาจะได้ไม่ยุบนะคะ แล้วก็จะได้แข็งตัวนะคะ โครงเขาก็จะโอเคหน่อยนึง ดอกจะไม่เบี้ยวค่ะ สีขาวตัดมา 40-45 เซนนะคะ พับให้เลยครึ่งค่ะ แล้วกากเพชรตัดมา8เส้นนะคะ เส้นละ40เซนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีพับก็เหมือนเดิม เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ขึ้นฐาน4เลยค่ะ ขึ้นฐาน8ค่ะ ขึ้นลูกส้มครึ่งลูกค่ะ หยิบขึ้นมา4นะคะ เหลือ4สลับขึ้นเลยค่ะ แบ่งครึ่งเลยนะคะ กับด้านมี3เส้นนะคะ ด้านบน สอดไปเลยค่ะ เส้นที่อยู่ขวามือคือเส้นล่าง เส้นกลาง เส้นบนนะคะ เส้นขวามือเส้นล่างค่ะ สอดเข้าไปขาแรกค่ะ ออกขาแรก เส้นที่2สอดไปขาแรกนะคะ ออกขาที่2ค่ะ เส้นที่3นะคะ สอดขาแรกค่ะ ออกเส้นที่3ค่ะ เสร็จแล้วขึ้นลูกส้มอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะใช้พาด3นะคะ 1 2 3นะคะ ตัวนี้พาดลงไปเลยค่ะ พาดอย่างนี้เลยนะคะ3แล้วก็ใช้เส้นด้านหน้าวนไปค่ะวนไปทางด้านหน้าเรา พาดไปจนเหลือ3เส้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเส้นขวามือสุดก็สอดเข้าขาแรกที่เราพับไปค่ะสอด1ขาออก1ขานะคะ เส้นที่2สอดเข้าขาแรกออกขาที่2ค่ะ เส้นที่3สอดเข้าขาแรกออกขาที่3ค่ะ เสร็จแล้วกลับค่ะ กระชับใครจะใส่เหรียญใส่ตอนนี้ได้นะคะ หรือว่าใส่ตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำมือยังไม่แน่นก็ถ้าจะใส่เหรียญก็แนะนำให้ใส่ตอนนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่เบี้ยวได้อย่างนี้เลยนะคะ เราก็สอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ สอด3นะคะลอด3เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะตัดเศษตัดให้เหลือปีกนิดนึงนะคะ เวลาสอดจะได้ง่าย ตัดทุกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กากเพชรตอนนี้นะคะ เราจะสอดเข้าด้านในนะคะด้านในของตัวนี้นะคะสอดเข้ามาให้ถึงสุดเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะสอดมาเลยค่ะ สอดครบทุกเส้นเลยนะคะสอดด้านในนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ โดนขากล้องขอโทษทีค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็ จะ1เส้นนะคะกดไปดูรอยนะคะ ดูรอยเส้นตรงนี้นะคะ อย่าพับให้เป็นรอยนะคะเขาจะไม่สวยแค่ทำให้ประมาณนี้ค่ะ ทำไว้เฉยๆแล้วก็ ทำกลีบบัวนะคะ ทำพับอย่างนี้เสร็จพอพับเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมาลง3เส้นนะคะ อย่างนี้นะคะ1 2 3แล้วมาออกขาข้างหน้าตัวของเขาเองนะคะ ทำกลีบบัวเลยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ต้องดึงแน่นทีเดียวนะคะเพราะว่า3เส้นสุดท้ายจะสอดยากมาก ตัวนี้อย่ากดแรงนะคะแค่จับไว้พอให้เขาอยู่ค่ะ ก็ปล่อยมาอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็ อย่างนี้นะคะ ลงขาหน้า ลงขาหน้าของเขานะคะ มาออกตรงนี้ ดูทีนะคะ บิดค่ะ อย่ากดแรงนะคะจะเป็นรอยแล้วจะไม่สวย ตรงนี้นะคะตัวนี้เราสอดตัวนี้เราก็สอดขาหน้าค่ะ ขาหน้าก็คือขานี้ค่ะ มาออก3เส้นนะคะ บิดค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่คือขานี้นะคะต่อไปจะลงขานี้3เส้นนะคะมาออก3เส้น อย่างนี้นะคะ บิดนะคะ ดึงมา บิดไปเลยค่ะ บิดแล้วก็จับอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะเอาข้างหลังลงอย่างนี้ เปิดนะคะเปิดไปลงขาต่อไปค่ะ มาออก3ขา อย่างนี้นะคะ บิดไป พอบิดแล้วเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายบิดไปค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็อย่างนี้ค่ะ แบกออกนะคะแบกออก อย่างนี้ค่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะดึงกระชับค่ะ ดึงก็ดูอย่าดึงแรงนะคะดูให้ดูประมาณตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าให้มันสอดริบบิ้นได้ กระชับไปเรื่อยๆนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสวยนะคะ สวยพอใจเราคนที่ทำนะคะ ที่จริงเราไม่ค่อยดึงแน่นเท่าไหร่ ถ้าดึงบานออกมามันก็จะสวยไปอีกแบบนึง เนี่ยค่ะ เหมือนถ้าเราดึง ให้ตรงกลางเป็นอย่างนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงค่ะ อันนี้เราดึงแน่นไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะสอดนะคะ ได้อย่างนี้แล้ว ดึงพอใจเราก็จะกลับด้านค่ะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะสอดออก3เส้นนะคะ จับขึ้นมา1เส้น สอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ไปอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูด้านหน้า เราก็จะปัดไปด้านหน้าค่ะ เอาเส้นหนึ่งไว้บนนิ้วนะคะ บนนิ้วโป้ง จะให้สอนง่ายๆ จริงๆก็ทำเหมือนที่เคยสอนนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะสอนทำแบบนี้ จะทำ2เส้น เส้นนี้ กับเส้นนี้ เส้นนี้จะมาสอดเข้าขานี้ค่ะ เลยต้องว่า ให้ทำอย่างนี้นะคะ มือกดไว้ กดเส้นแรกไว้ นิ้วโป้งจับไว้ หงายหลังกลับมา แล้วก็บิดลงมาหาเรานะคะ บิดเข้าตัวเรา แล้วก็สอดเข้ากลีบแรกที่เราพับมาค่ะ อย่างนี้ค่ะ เข้ากลีบนี้ อย่างนี้นะคะ ดูอีกทีนะคะ กดไว้ ดึงหงายหลังมา เสร็จแล้วเราก็บิดเส้นริบบิ้นหาตัวเรา กดลงมา กดเส้นนี้ไป ดึงถอยหลังมา แล้วก็ บิดค่ะ ดึงมา เหมือนกับเราจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ถนัดให้จับอย่างนี้ก็ได้ เอานิ้วโป้งกดตัวสุดท้ายอะลง แล้วก็ดึงถอยหลังมา ดึงหงายหลังมา บิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะง่ายกว่าทำแบบนี้ บางคนไม่เข้าใจ ถ้าทำแบบนั้น ถ้าสอนแบบนั้นมันอาจจะเข้าใจง่ายกว่าค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นโบค่ะ เหมือนรูปกลวยนะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้อย่างนี้แล้วค่ะ สวยงามแล้วค่ะ ถ้าใครที่ทำเป็นบัวเขาเรียกว่าแค่เกสรบัวก็ได้เลยนะคะ เอาตอนนี้ได้เลย ตัดแล้วก็ใส่เหรียญที่หลังได้เลย แต่ของเราเราจะทำเป็นดอกมีกลีบบัวค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราทำโปรยทานได้แล้วก็ใช้ทำเป็นไม้เสียบพุ่มกฐินได้ค่ะ เราทำไว้เรายังไม่ได้ใส่เหรียญ มีอะไรเราก็จะทำอะไรเราก็หยิบทำเลยนะคะ ตัวนี้สวย เสร็จแล้วก็ ทำกลีบบัวเลยค่ะ ดันขึ้นมา หนึ่งอัน เสร็จแล้วเราก็ อย่างนี้นะคะทำเป็นกลวยนะคะทำเป็นโบเหมือนเดิม ขาเดียวนะคะ สอดขาเดียวออกขาเดียวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดันขึ้นไป แล้วก็บิดมาอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ดันขึ้นไป จับตามแนวที่เราดันขึ้นไปจับแนวนั้นเลยค่ะ แล้วก็เอาใช้ข้อมือบิดอย่างเดียว ดูนะคะ จับขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่บิดข้อมืออย่างเดียวเลยค่ะ จับขึ้นมาอย่างนี้ เราก็แค่บิดข้อมืออย่างเดียวเลยค่ะ จับหงายขึ้นไปนะคะ จะบิดข้อมือค่ะ คือเราไม่ต้องเปลี่ยนท่าที่มือเราจับนะคะ จับหงายขึ้นมาอย่างนี้แล้วค่ะ หงายขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็จับแล้วเราก็อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ สวยแล้วค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ทำเป็นบัวธรรมดาได้นะคะ ทำอย่างนี้ก็สวยแล้วก็ตัดใส่เหรียญตัดแล้วก็ได้เลย แต่เราจะทำอีกหนึ่งชั้นค่ะ ดึงกลีบนะคะ จัดกลีบ จัดทีเดียว อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กลับหลังขึ้นค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ จับนี้นะคะ ดึงค่ะ อันต่อไปคือดึง เสร็จแล้วเราก็หงายหลังขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปขาหน้าเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ ดึงแล้ว อย่าลืมดึงทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จัดกลีบ ถึงจัดไว้มันก็ไม่พอดีเป๊ะค่ะ ถ้าเราดึงอย่างนี้ เราจะรู้ปริมาณของเราเองว่ากลีบเขาจะเสมอกัน เนี่ยค่ะ เปิดออกดู จับเส้นนี้ดึง หงายหลังขึ้นไปค่ะ จับดึง หงายหลังขึ้นไปค่ะ ไม่รู้ว่าช้าหรือยังนะคะ โอเค ดึงค่ะ หงายหลังขึ้นไปค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ทันก็หยุดคลิปได้นะคะ หยุดแล้วก็ทำ อย่างนี้นะคะ หยุดคลิปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำรอ หยุดคลิปรอเราก็ทำไปถึงแล้วเราค่อยเปิดต่อค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ สวยงามเลย แล้วเราก็ ทำกลีบบัวอีกหนึ่งชั้นค่ะ เราจะมาลงขาหน้าตัวนี้นะคะ ใต้กลีบตัวแรกที่เราทำแต่หน้าตัวนี้ ลงตรงนี้นะคะ หงายมา เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ จับไว้ท่าเดิมแล้วก็บิดแค่ข้อมือค่ะ มาลงตัวหน้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จับหงายมา แล้วก็บิด จับลักษณะนี้เลย แล้วก็บิดแค่ข้อมือค่ะ อย่างนี้ค่ะ หงายมาแล้วก็บิดค่ะ บิดข้อมือนะคะไม่ใช่บิด จับริบบิ้นไว้ลักษณะเดิมแล้วเราก็บิดแต่ข้อมือเราค่ะเขาก็จะมาค่ะ เนี่ยค่ะจับมาแล้วเราก็บิดอย่างเงี้ยค่ะ ดึงหงายมาแล้วก็บิดข้อมือ หายมาบิดข้อมือค่ะ หงายมานะคะจับไว้แล้วเราก็บิดข้อมือเราค่ะ ได้อย่างนี้นะคะเขาจะไม่สวยจัดเลยค่ะ เอามือดันไปหน่อยนึงแล้วเราก็จะจัด อย่าดึงเล็กนะคะดึงเล็กแล้วว่าไม่สวยแล้วแต่ละค่ะแต่เราชอบแบบไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก ใหญ่มากก็ดูไม่สวยเล็กมากก็แบบ เนี่ยค่ะได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ดูว่ากลีบไหนเราโอเคไม่โอเค เสร็จแล้วจัดกลีบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดันลงนิดเดียว ให้กลีบก็อ้า เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะนี่เราตัดเผื่อนะคะ เพราะว่าเวลาเราสอนแล้วมัน ถ้าหยิบไม่ถูกแล้วมันจะช้าไปอีกนะคะ เปิดขึ้นมาค่ะ เส้นแรกที่เรามองเห็น ดันไปเลยค่ะสอดไปด้านหน้า ตัวนี้เราให้ชื่อบัวซ่อนกลิ่นเพราะว่ากลีบเกสรข้างในเขาหุบค่ะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะฝากช่อง Nee Nee Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาสอน แบบใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ